เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เออ
น้องมอสวางให้หน่อยครับผม ตัวนี้จะยังไม่ได้ส่งฟรี ตัวนี้เป็นรายการแรเลย
โอเคตัวนี้ราคา
เหลือแค่ลูกรีวิวใช่ไหมคะน้องแพร
ใช่เลยลูกรีวิวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทค่ะ
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ลูกค้า เรไม่เรนะลูกค้านะตอนนี้ว่างกระสอบสุดท้ายเอามาเปิดให้ในไลฟ์เดี๋ยวให้จองกันในไลฟ์
ใช่
เอามาเปิดให้ในไลฟ์นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตโชว์งานเลยเดี๋ยวขออนุญาตโชว์งานเลย น้องแพรปักหมุดให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
แล้วไซส์เขาดีมากเลยนะ
สักครู่นะคะเดี๋ยวหนูปักหมุดให้
จริง เปิดมาตัวแรกโกโก้เลยลูกค้า Uniqlo ครับผม
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
กางเกงคาโก้ขายาวชายนะลูกค้านะบอกเลยว่ารายการนี้ rare มาก rare จริงจังลูกค้า <coughs> หมดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตรงเลยเปิดจองปุ๊บหมดปั๊บ
หมดปั๊บ
เปิดจองปั๊บ
หมดปุ๊บ
อืม พอแล้วอายเขา เนี่ยลูกค้า ดูเนื้อผ้า ให้ดูเนื้อผ้าให้ดู detail ผ้า งานเขาจิ้งมากนะลูกค้านะวันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรแอดบอส ครับผม มีใครรอรายการนี้อยู่ไหมลูกค้า มีใครรอรายการนี้อยู่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะให้ ซี เอฟ กันเดี๋ยวจะปล่อยรหัส ซี เอฟ ให้
โอเคค่ะ ปักไว้แล้วนะ
กดเพิ่มเติมให้หน่อย โค้ดสี่หนึ่งเก้าเชื่อว่าลูกค้าเราหลายๆเจ้ารออยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าสินค้าล็อตนี้เดี๋ยวให้ดูงานก่อน โค้ดสี่หนึ่งเก้ากางเกงคาโก้ขายาวชายตัวนี้เก้าสิบโลราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบา
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
ท
บาทลูกค้า
เหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียว
นี่ตัวนี้โอ้ยพัดลมก่อนเนาะ
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทลูกค้าว่างกระสอบสุดท้ายเดี๋ยวเราให้ ซี เอฟ ในไลฟ์กัน เดี๋ยวปล่อยรหัส ซี เอฟ ให้แป๊บหนึ่ง
ก็โอเค
เนี่ยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรายการเอวยืดตัวเอวยืดตัวเอวตะขอนะ อุ้ยอันนี้อะไรเราไม่ใช่แบรนด์
โอ้ยสวยอ่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าตัวนี้เก้าสิบโล เก้าสิบกิโลจำนวนตัวโดยประมาณ เท่าไหร่นะตัวนี้
Back number ครับ
สองร้อยห้าสิบบวกลบ
Back number ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบวกลบเนาะ
back number มา เนี่ยตัวนี้เอวยืดอีกแล้ว
อุ้ยตกตกต้นทุนตัวละสี่สิบสองบาทเอง
แล้วยางไม่ตายด้วยนะ
จี ยู ครับ
ต้นทุนตกตัวหนึ่งตัวละสี่สิบสองบาทจี
จี ยู ค่ะ
ยู มาลูกค้ายืนยืนเลยงานญี่ปุ่นของเขา จี ยู Uniqlo ต้นทุนตกตัวละสี่สิบสองบาท ตีราคาง่ายๆนะลูกค้านะลงตลาดขึ้นห้างหรือว่าจะเป็นงานไลฟ์สดอัพราคาได้สูงค่อนข้างสูงมากๆบอกเลยสำหรับกางเกงคาโก้ขายาว พอลูกค้าเราบางเจ้าก็อัพกันหลักร้อยสองร้อยเลยนะลูกค้านะ
ยางยังดีอยู่เลยนะลูกค้า
ใช่โอ้โหแล้วดูตัวนี้
ยางแบบว่าดึงดัง ดึงดัง
ดึงดังอ่ะลูกค้า ขออนุญาตเดี๋ยวให้ดูตัวนี้
ผ้าสะอาดมากเลย
ใช่ไหม
ใช
อุ้ยสวยมาก
่ ดูกระดงกระดุมเขา
ล็อตนี้มาผ้าสะอาดนะลูกค้านะ
จริง
ล็อตนี้ผ้าว่างสะอาดเลย ทำราคาอัพราคาเพิ่มเติมได้ลูกค้าใครรออยู่ไหมเหลือลูกเหลือลูกเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหลือลูกรีวิวลูกสุดท้ายเลย
เหลือกระสอบเดียว <coughs> ตัวนี้จะยังไม่ได้ส่งฟรีนะจ๊ะลูกค้านะ เดี๋ยวปล่อยให้ F ในไลน์ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทโหแล้วดูตัวที่พี่ฟ้าโชว์งานสะอาดมาก
งานสะอาดมาก
งานสะอาดมาก ค่ะโอ้โหแล้วดูตัวนี้ แอดปอเจอพวกแบรนด์แรๆโชว์ได้เลยนะ
ได้ครับ
แอดปอสแล้วนี่เป็นสายวินเทจ
ฟอส
วินเทจ อาดิดาสครับผมอาดิดาสเอวยืด
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสครับ
ตัวนี้เป็นเอวยืด
อุ้ยตัวแอดปอสวยมาก
ทรงสวยมากทรงครับแบบว่าคาโก้
โอ้ย
อุ้ยสวยมาก
ลูกค้า
baggy baggy หน่อย
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะลูกค้าถ้าเกิดได้ไป
อันนี้มันรวมชายหญิงหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับ
อืม
ปกติราคายืนๆเลยในตลาดแอดฟอร์เขาขายกันประมาณตัวเท่าไหร่ เอาแบบไม่ติดแบรนด์เลย
อย่างเช่น ไม่ติดแบรนด์ก็ หลักร้อยห้าสิบถึงสองร้อย up
อืมใช่
ขึ้นไปได้
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยลูกค้าแบบไม่มีแบรนด์เลยนะแต่เป็นทรงคาโก้
ใช่ทรงสวยก็ขายได้แล้ว
ใช่
นี่ตัวพี่ฟ้าก็สวย
ยิ่งเป็นแบบติดแบรนด์ติดอะไรขึ้นมาลูกค้าอัพราคาเพิ่มเติมได้อีกค่อนข้างสูงเลย
ใช่ ราคายิ่ง up
แต่ไปยังตัวเมื่อกี้ จี ยู Uniqlo โอ้ยขออนุญาต
มีประมาณกี่ตัวคะพี่ตะวัน
จำนวนตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบวกลบครับผม สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกๆท่านเลย
ว้าวจียู
วันนี้เรามี
สวย
อุ้ย
เปิด
มาก
จิวตัวนี้สวยมาก
จองอูนี่ไงมาอีกแล้วผู้ยังไม่ทันขาดคำ
จียูด้วย
จียู มา จี ยู มา นี่เราเปิดรายการแรกฉ่ำๆให้เลยลูกค้ากางเกงคาโก้ขายาว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่แล้วตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้โกดสี่หนึ่งเก้าลูกค้าว่างลูกสุดท้าย
วางลูกสุดท้ายราคาอยู่ที่
ว่างกระสอบสุดท้ายราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปล่อยรหัส ซี เอฟ ให้ เดี๋ยวปล่อยรหัส ซี เอฟ ให้ แล้วไซส์ดีนะลูกค้าล็อตนี้มาไซส์ดีมาก
อุ้ย นี่เดือดเดือดทหารเดือดเดือด
โซโนมามา จี ยู มา Uniqlo มาลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอน พ่อค้าแม่ค้าเราที่ขายงานคาโก้อยู่นะบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์ ตอบโจทย์นะจ๊ะอย่างที่น้องปอแจ้งไปเลยเมื่อกี้งานในกลุ่มขายกันปกติแบบไม่มีติดแบรนด์นะ ทรงผ้าสวยอย่างเดียวไม่ติดแบรนด์ขายกันตัวหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยลูกค้า แล้วก็เมื่อกี้น้องแพรแจ้งไปเท่าไหร่นะต้นทุนตกตัวหนึ่งตัวละสี่สิบสองบาท
ใช่ค่ะ
อ่าคิดง่ายๆรวมซักรีดรวมทำความสะอาดนู่นนี่นั่นตีไปตัวละสี่สิบห้าบาท ตัวสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยนะลูกค้าตัวติดแบรนด์นะถามว่าทำราคาได้ไหมทำกำไรได้ไหมบอกเลยว่าฉ่ำมากๆ
ส่งลูกค้าก็เท่
เนี่ย เอวยืด
Uniqlo ครับ
ยูนิโค
Uniqlo ค่ะ
ตะขอเชือก Uniqlo มาอันนี้อะไร เดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวนะลูกค้าอันไหนที่เป็นป้ายเป็นแบรนด์ข้างใน บางแบรนด์แบบแอดมินก็อาจจะยังไม่รู้จัก ลูกค้าท่านไหนรู้จักแบรนด์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ เออ พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้ให้ความรู้แอดมินได้
ว้าว โคตรเฟี้ยวตัวนี้ทหารก็แพงนะยังราคาก็จะอยู่ประมาณสามร้อย
ใช่
up เดี๋ยวเลยสามร้อยถึงสี่ร้อย
สามร้อยอัพ
สงสวยมากเพราะมันขัด เฟี้ยวเฟี้ยว
ใช่พูดถึงงานคาโก้เขาเล่นกันราคาสูงมากเลยเนาะ
ใช่สูงยิ่งเป็นทหารด้วยยิ่งแพง
พี่ธนาโชคบอกรอครับผมได้จ้ะพี่เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงน้องขอโชว์ให้ดูงานอีกนิดนึง งานสวยจริงอยากโชว์ให้ดูเยอะๆก่อนเดี๋ยวปล่อยรหัส ซี เอฟ ให้
จี ยู ครับ
จี ยู ค่ะ
จี ยูมา จี ยู มาตามด้วย Uniqlo
ก็ Uniqlo ครับ
ครับผ มนี่แล้วเป็นเอวแบบนี้เป็นเอวยืดๆแบบนี้ ตัวไหนเป็นเอวยืดเดี๋ยวเรายืดเอวให้ดูนะลูกค้านะ เอวยังดีอยู่ โอ้ไม่อยากพูดประโยคนี้เลย <laughs> เอวยังดีอยู่ลูกค้าเอวยังดีอยู่
อุ้ยลูกค้ารอแล้ว
เดี๋ยวรอครับผม
ลูกค้ารอรหัสซี เอฟ แล้ว
Uniqlo ค่ะ
ยูนิโคค่
Uniqlo คร
Uniqlo คร
ะ
ับ
ับ
เนี่ยลูกค้า
ลีครับ
ลีค่ะ
ลีครับผม โหแล้วดู detail ด้านหน้าสวยมาก เนี่ยลูกค้ายิ่งเป็นพวกแบบผ้ายีนนะผ้ายีนคาโก้นะ
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
ขายราคาแพงนะลูกค้านะ
นี่ นี่ด้วย
ลงตลาดอะปกติเห็นลงตลาดราคาตลาดยืนยืนแบบไม่ได้ขายออนไลน์เท่าไหร่ตามตลาดนัด
สามร้อยกว่าสามร้อยขึ้น
ใช่สามร้อย up
ใช่สามร้อยสามร้อยห้าสิบ up นะลูกค้านะ
ใช่สามร้อย up
up up เลย
นี่แล้วดูตัวนี้ แล้วดูตัวนี้
สวยมาก
สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาครับผมวันนี้มีเปิดจองป้ายโกดนะจ๊ะลูกค้านะมีเปิดจองป้ายโกดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วยี่สิบนาทีแล้ว สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ รายการที่น้องลิสมาไลฟ์วันนี้ก็จะเป็นรายการป้ายโกดทั้งหมดเลย รายการแรกที่เราเปิดก็จะเป็นรายการโกดสี่หนึ่งเก้ามีใครรอไหมกางเกงคาโก้ขายาวลูกค้า กางเกงคาโก้ขายาวเก้าสิบโลรายการนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทน้องแพรรหัส ซี เอฟ มา
กอไก่ศูนย์หนึ่งค่ะ
รหัส ซี เอฟ รายการนี้กอไก่ศูนย์หนึ่งครับผม
กอไก่ศูนย์หนึ่งครับ
กอไก่ศูนย์หนึ่ง รอดูแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตเหมือนวันนี้จะมีเปิดหรือเปล่า
โอเคจ้าโซเอาค่ะขอบคุณ
โซเอาครับ
ตัวเอาคร
ค่ะ
ผมขอบคุณมากครับ
ับ
เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี บอกเลยลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนได้ไป
สวยมากทหาร
กอไก่ศูนย์หนึ่งตอนนี้โซเอาแล้วครับลูกค้า
โหเข้ามารัวมาก
ลูกค้ารัวมาก
เข้ามารัวมาก
รัวๆเลย รายการต่อไปเดี๋ยวจะเป็นรายการเออเดี๋ยวขอดูก่อน มา สองหนึ่งหนึ่ง
เอชแอนด์เอ็ม
รายการเสื้อยืดชายลูกค้ามีใครรออยู่ไหม
ครับ เอช แอนด์ เอ็ม
เสื้อยืดชายมีใครรออยู่ไหมเอ่ย
ว้าว ตัวนี้ สวยมากตัวนี้
ประมาณนี้อูแล้วดู แล้วดูตัวนี้
ทหาร
อันนี้อะไร
สองหนึ่งหนึ่ง
จี ยูอีกแล้วครับ
จี ยู อีกแล
ซียูค่
้ว
แล้วดูเนื้อผ้าดีมาก
ะ
ประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้เดี๋ยวให้ชมงานในราวให้ดู อันนี้อะไร ที เอส เดี๋ยวให้โชว์งานในราวให้ดู
สวยมาก
สวยมาก
กอไก่ศูนย์หนึ่งโกสี่หนึ่งเก้าตัวนี้โซเอาไปแล้วนะครับลูกค้า รีวิวที่น้องปล่อยไปเป็นรีวิวกระสอบสุดท้ายเลย โอ้โห ขอโชว์ตัวนี้อีกตัวได้ไหม <laughs> ไม่ต้องตอบ มีใครรอรายการเสื้อยืด เสื้อยืดผู้ชายไหมเสื้อยืดแขนสั้นชายลูกค้า เห็นลูกค้าถามมาอยู่เมื่อเช้า โค้ดสองหนึ่งหนึ่งราคาเท่าไหร่นะจ๊ะน้องแพร
แปดพันเก้าค่ะ
โค้ดสองหนึ่งหนึ่งราคา แปดพันเก้าร้อย ป๊อตป๊อตโชว์ตัวนี้ให้ดูหน่อย
ครับได้ครับ
ประมาณนี้จ้ะลูกค้าประมาณนี้
โคตรเท่
ประมาณนี้ โอเคโค้ดสองหนึ่งหนึ่งมา ไม่รีรอไปกันต่อ ไปกันต่อ